อี พี นี้นะครับเตือนในกรณีที่ นักเรียนนะครับบางคนทำมาก่อนนะครับอาจจะเป็นบัญชีส่วนตัวบัญชีคลิปต่างประเทศคลิปลงมือเองคลิปอะไรก็ไม่รู้นะครับในบัญชีที่ทำมาก่อนที่จะใช้โปรแกรมผมแนะนำว่าให้แยกบัญชีชัดเจนนะครับทำไมผมถึงเตือนอย่างนี้เพราะว่าบางคนทำมาเนี่ยมีรายได้แล้วนะเดือนละ สาม สี่ ห้าพันทุกเดือนบางคนแบบ แปด เก้าพันนะครับแล้วอยู่ดีบอทมามีบอทมีโปรแกรมอย่างเช่นวันนี้มันมีนะครับคุณก็เลยเอาโปรแกรมไปใช้กับบัญชีนั้นด้วยผมแนะนำว่าไม่ควรนะครับควรควรแยกกันไปเลยว่าอันนี้นะลงมืออันนี้จ้างคนลงอันนี้ลงเองอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าอันนี้ทำเองแยกมือถือเลยยิ่งดี นะทำไมถึงเตือน อ่าผมเคย อัพเอ่อ ผมเคยอัพ ไหนวะ ผมเคยอัพคลิปนะคลิปคลิปคลิปไปไหนคลิป อ่าเนี่ยผมเคยอัพคลิปปล่อยบอทเนี่ยไปตั้งนานแล้ว เนี่ย ช่วงที่ผมเนี่ยโพสต์บอทโพสต์ Shopee อัตโนมัติเนี่ยอันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมทำ
เฮ้ยสุดยอดไป
เนี่ยผมทำคลิปเนี้ยเมื่อตอนเดือนหกกับเจ็ดคือผมไม่ใช่เพิ่งทำเอ่อมกราปีนี้นะทำตั้งแต่ปีที่แล้วกลางปี
เลย Auto Post Affiliate System เอไอ Shopee Video ทำลายวิดีโอ
นะ เนี่ยคลิปเนี้ย คือ มีการเซตแล้วก็ปล่อยไปแล้ว
ใหม่นี่เลยการจัด
นะครับ ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแล้วโปรแกรมเนี้ยเป็นแบบ ทำแบบโพสทีเดียวเจ็ดแปดเครื่องนะ
ไฟล์เสียงใส่ลิงก์
เนี่ย
Affiliate ให้เองจากคิว
นี่ตอน test
อาร์ โค้ดเจ็ดเครื่องพร้อมกันคลิกสร้างราย
คืออันนี้อันนี้ตอน test แต่จริงๆมันลงสินค้าต่างกันอยู่แล้วอันนี้อันนี้แค่ test เพื่อทำคลิปเอ่อเพื่อจะทำโปรโมทแล้วตอนนั้นนะนะครับเนี่ย
ได้ได้เจ็ดช่องทาง
ตอนที่ผม test เนี่ยผมเสียบมือถือทุกเครื่องนะครับแล้วก็ run พร้อมกันแล้วมันอยู่ใน ไอ พี เดียวกันไม่ได้มีการตั้งป้องกันอย่างที่ผมทำคลิปเตือนหลายๆอย่างนะครับแล้วผมก็ ซวยก็ได้นะครับไปเอาช่องอีกสิบช่องอ่ะที่ให้ทีมงานทำมาต้องเป็นปีเนี่ยไป ไปใช้บอทเนี่ยลงนะครับคราวนี้ ผมยังไม่ได้มีข้อมูลว่าเฮ้ยมันจะต้องหลบ ไอ พี ต้องตั้งเซตยังไงต้องหน่วงเวลาโปรแกรมให้เขียนหน่วงเวลาให้มันช้าๆอะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่มีเน้นเร็วอย่างเดียวเน้นเร็วเน้นดีเน้น perfect คือเน้นดีจนมันกลายเป็น pattern bot อะนะแล้วระบบอะมันน่าจะจับได้นะครับโปรแกรมที่พวกเราใช้นะตอนนี้คือมันมันมันทำงานแย่กว่าชุดโปรแกรมนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมชุดเก่าให้ดูนี่ โปรแกรมชุดเก่าเนี่ยออกแบบมาดีเลยแล้วก็มีการ ผูกเนี่ยได้เป็น เจ็ดแปด Account ต่อเครื่องด้วยเนี่ยแล้วมีปุ่มเนี้ยคุณเห็นไหมทำงานพร้อมกันทุก driver นะครับเนี่ยคือมีการตั้ง มือถือละเก้าสิบคลิปเนี่ยคือมันโพสทีเดียวเนี่ยมันขึ้นทั้งทำงานพร้อมกันหมดเลยตามตามคลิปที่ผมเปิดนี่เนี่ย
Set เอ ไอ Auto Bot แล้วคือง่ายไม่ต้องใช้
อ่า คือสิ่งที่ผมจะเตือนเนี่ยคือผมไม่ใช่เพิ่งทำผมทำมามาก่อนแล้วนะครับแล้วเนี่ยผมมีมือถือเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะต้องทำคลิปโชว์ว่าเนี่ย คือผมไม่ได้ว่าผมผมไม่ใช่ว่าเพิ่งทำเนี่ยมือถือผมมีเป็นร้อยร้อยเครื่องเนี่ยเซตอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบคอมแล้วก็ run เลยนะครับคราวนี้ที่ผมเตือนเนี่ยมันมาจากประสบการณ์นั่นหมายความว่าอยากให้ทุกคนอ่ะมีรายได้นั่นแหละแต่ว่าเราก็จะต้องทำแบบมีความรู้นะครับระวังนะครับอะไรที่ผมเตือนคือเรื่องสำคัญนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะใช้บอทก็คือแยกเลยมือถือหนึ่งนะ account ไหนคุณอุตส่าห์ตั้งใจทำมาก็แยกไปนะครับแล้วก็สายไลฟ์นะครับสายไลฟ์กับแปะลิงก์เนี่ยไม่ควรเอามารวมนะครับเออจะพูดว่าสายไลฟ์ดีกว่าถ้าคุณทำสายไลฟ์อยู่อะ account ไลฟ์แยกไปเลยเพราะว่ากดสายไลฟ์เนี่ยมันมั่วซั่วนะครับบางทีมันยึดมันก็ยึดเงินเลยหกรอบบินซึ่งมันจะอยู่ในอีก part หนึ่งนะครับส่วนโปรแกรมเนี่ยที่ใช้วิดีโอผมมองว่า บัญชี Shopee มันสมัครแป๊บเดียวนะครับใช้แค่ Gmail นะครับเบอร์ก็ไม่ต้องใช้มันทำให้สามารถที่จะฟาร์มได้คุณควรทำแยกไปเลยนะและ Account ที่ทำส่วนตัวถ่ายคลิปเองก็แยกไปอีก Account หนึ่งนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเจอ อี พี ต่อไปอันนี้คือสิ่งที่เตือนแล้วก็เปิดเพื่อที่จะได้ให้เห็นภาพนะครับผมจะได้ระวังกันนะ อ่าก็จะ โอ้ อ่ะประมาณนี้นะครับก็เตือนว่าทำไมถึงต้องแยกบัญชีทำเมอร์กับแบบโปรแกรมนะครับผม